ผมจะ crop ในส่วนที่เป็นรูปผมตรงนี้นะครับ คนเดียวตรงนี้ผมเอาแค่ตรงนี้คนเดียว นี่มาแล้ว 4 4 4 แล้วกดดูเห็นไหมครับ เป็นเฉพาะส่วนมาแล้ว นี่ครับ แค่นี้เอง สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามช่อง SiRiKORN On Air อยู่นะครับ วันนี้ผมดีเจสิริกรกลับมาอีกแล้วครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำทุกท่านที่ต้องการอัดวิดีโอหรือบันทึกวิดีโอหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ เฉพาะส่วน คือว่าเราอาจจะต้องการวิดีโอเฉพาะส่วนอาจจะเป็นมุมซ้าย มุมขวาหรือด้านบนด้านล่าง เฉพาะส่วนนิดๆเล็กๆน้อยๆนะครับ คือเราต้องการวิดีโอแค่ตรงนี้เราไม่ต้องการเต็มจอนะครับ วิธีการบันทึกนั้นจะทำได้อย่างไรนะครับ ไปติดตามชมกันเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆครับสำหรับขั้นตอนการทำนะครับ อันดับแรกนะครับที่ทุกคนจะต้องเตรียมก็คือโปรแกรมที่จะใช้บันทึกหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ ในคลิปนี้ผมจะใช้เป็นโปรแกรม PowerPoint นะครับ คิดว่า ทุกคนน่าจะมีโปรแกรม PowerPoint เนี่ยติดเครื่องไว้อยู่แล้วนะครับสำหรับทุกคนที่ใช้เป็น Windows นะครับ วิธีการขั้นตอนการทำง่ายๆนะครับ ไปติดตามชมกันเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ไปที่โปรแกรม PowerPoint ก่อนเลยครับ เปิดโปรแกรม PowerPoint ขึ้นมาเลยอันนี้ครับปิดไป แล้วก็ไปที่งานนำเสนอเปล่าครับ อันนี้ ไม่ใช้เราก็กดแล้วก็ลบทิ้งไป ต่อไปแล้วก็ย่อโปรแกรม PowerPoint ลงมาก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ ตัวคลิปวิดีโอที่เราต้องการจะ บันทึกเฉพาะส่วนนะครับ อย่าง ผมยกตัวอย่างอย่างคลิปนี้จะเป็นตัวอย่างคลิป วิดีโอ intro นะฮะ ทีเนี้ยอย่างคลิปเนี้ยผมต้องการจะ crop แค่ในส่วนของผมตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปผมตรงนี้ที่ใส่หมวกนะครับ เราจะเอาแค่มุมขวาตรงเนี้ยรูปผมคนเดียวนะครับ วิธีการทำง่ายๆครับ ตรงนี้เราก็ขยับมาตรงนี้สักนิดนึง แล้วก็ไปเปิดโปรแกรม PowerPoint ขึ้นมาใหม่ครับ แล้วก็ให้ทุกคนไปที่คำว่า insert นะเราสังเกตว่าด้านบนจะมีแถบลงมีแถบขึ้นมานะครับ ที่มีคำว่า Video Audio แล้วจะมีคำว่า Screen Recording ตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลย แล้วก็สังเกตว่ามันจะมี แถบเครื่องมือขึ้นมาตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนกดคำว่า select area ครับ ตรงนี้ครับที่เป็นรูปเส้นปะแล้วก็มีเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย ทีเนี้ยมันจะให้เรา crop เฉพาะส่วนวิดีโอที่เราต้องการนะครับผมจะ crop ในส่วนที่เป็นรูปผมตรงนี้นะครับ คนเดียวตรงนี้ผมเอาแค่ตรงนี้คนเดียว นะครับเราก็ปล่อยเลยครับ วิธีการขั้นตอนการอัดก็คือกลับไปที่ ตัวควบคุมด้านบนนะครับ จะเห็นปุ่มสีแดงๆที่เขียนว่า Record นะครับ เราก็ กดไปเลย มันจะมีเลขนับถอยหลังนะครับ นี่1แล้วก็มาที่โปรแกรมเล่นตรงนี้นะครับ กด play ไปเลย เสร็จแล้วปุ๊บเราขึ้นไปด้านบนอีกรอบนึงแล้วเราก็กด stop ตรงนี้ครับตัววิดีโอเราก็จะมาอยู่ที่โปรแกรม PowerPoint แล้ว แล้วเราก็ลองกดเล่นดูครับ ระหว่างรอตรงนี้เล่นแล้วครับปึ๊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 บเห็นไหมครับจะเป็นเฉพาะรูปผมอย่างเดียวเลยนะฮะแล้วก็วิธีการนำวิดีโอออกมานะครับเราก็แค่คลิกขวาตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่คำว่า Save Media As นะครับตรงนี้ แล้วก็ตั้งชื่อเลยครับ 444 เอาไว้ที่ไหนสมมติผมไว้ที่ Desktop นะครับก็กด Save ไปเลย แล้วก็มาดูซิว่ามันอยู่ที่ Desktop หรือเปล่า นะครับนี่มาแล้ว 444 แล้วเรากดดูเห็นไหมครับเป็นเฉพาะส่วนมาแล้ว นี่ครับ แค่นี้เองเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับง่ายไหมครับกับการบันทึกหน้าจอคอมพิวเตอร์เฉพาะส่วนโดยใช้โปรแกรม PowerPoint เป็นตัวทำนะครับถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่อง SiRiKORN On Air เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนี้จนจบนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ